ขอทีมงานทิวากรมาบักจ้อนจงโชคดี3 2 1ไป มันก็ไปทางเปละลูก ก็ไปทางนั้นโน้บาน ออกตัวลมนะครับ ออกตัวลม
ไปทางไกลนะครับบางนี้
องศา
นั่งหน่อยนี่นะครับ
ล่มนะครับ โอ้ยลูกเอ๋ยจะมัน ออกลมได้หลาย ใจเดียวเลยนะ
กินน้ำ4,000หมดนี่ โอ้ค่ะ บางคนกินมัน2,000เสีย คุ้มกินน้ำ4,000หรอกูซีมากันเลยดอก
แล้ว
เอาได้7,000เลยกินน้ำ4เลย
ในตำแหน่งที่บัวสูงนะ
25มาดิ
เฮ้ย300ขึ้น300ขึ้นนี่
มา เก็บผัก
ประเภทหางมันจะเป็นเบาของไฟไฟลม
ไหว กันพ่อตรงเรียน
กี่คนมันก่อเลื่อนนะครับบ่ค่อย
เบา ครับ แต่ก็บ่สูงองศาเป็นร่องเลยลูกเลย
โอ้ยส่วนเบาอีเด้ส่วน
บอกกันสิเว้ย
อยู่ใน พื้นขาวๆ
แค่เดียวถอยนี่มา
ร่างหางได้ดี ในตำแหน่งที่บ่สูง
น้ำเปล่าไปเลยกินน้ำมา เอาน้ำเป๊ปซี่น้ำไม่แล้วสแต็ก
เป๊ปซี่กว่าโอ้ย
ไม่แล้วสแต็กเลย
สแต็กแนวเปิดไหลล่ะ
แตกแกห้าเข้าไป
มาเลยมาเลยนั่นแหละมันเอานั่นแหละมัน
โอ้ยบางบ่ตีกันเลยมันเป็นเบาครับ
พอ20เลยนี่
ทิวากรม้าบักจ้อนนะครับลมแห้งนะครับ
โอ้ยจะได้หลายกว่า200
20ขึ้นบางอย่าง
20เลยเนี่ย
20ถอยซ้ำนี่
220เด้
เบาได้ไม่สูงครับ
คุณเบาหรือว่าสุดยอดครับเบามากๆแต่องศาบ่แม่นนะครับ
ออกตัวลมนั่นจะได้สีขาวนะครับเดี๋ยวมาถึงน้ำเงินเราก็จัง อาจจะแจ้งทราบอีกรอบ ดูเหนือน้ำเงินขึ้นไปนะครับ ประเภทหาง เบาครับ
เหนือฟ้าน้ำเงินขึ้นมาประมาณ1 วานะครับ โอ้
ก็ถือว่าเสียดายมันก็จะให้น้ำไปเก็บเอาอีกละ
180
180นะครับ
อีกประมาณ2 ว่าจะเคลื่อนตัวเข้าหาปากขาวจึงแจ้งไล่ขวางนะครับ
เบิ่งรถบานนี้2 ว่าตอนนี้ที่200นี่มันสิมาฮอดหมองปลาขาวตอนเท่าใดนะ
เทพไก่หน่อยนะครับ กำลังตกแต่ง
นะครับเคลื่อนตัวเข้าปากขาวจึงแจ้ง
มันเบาธรรมดา เบาพิเศษแต่องศา
โอ้ยเสียดาย
209เลยตอนนี้
ไก่น้อยนะครับ หมานะ
ด้านบนป่าเขาอมเทา นะครับเท้าที่แหลมๆนะครับ
ไปก็นี่เบียดเลข300พี่น้องเลย
ครับผม
ก็นี่นะครับ
เริ่มเห็นนะครับเบียดเลข300นะครับ
ครับ
นั่นนะครับกำลังเคลื่อนตัวเขาป่าเท้านะครับ เท้าแหลมๆนั่น
ครับความเบาของหาง
แหลม
ลดจากเข้ามาแล้ว250ครับตอนนี้
250
มาแล้วล่ะตอนนั้นละมันได้พอ50ที่หนึ่ง เลขเรื่องนี้เขากันมันบ่ไหวดอกนะ ตอนนี้เราเรื่องความเบาของมันนะครับเราเรื่องเบากันมันไม่ไหวนะครับระดับไม่พอ
จากนั้นป่าเท้ามาป่าขาว
ครับ
ขาวแล้วทีนี้ขีดเท้าก่อนล่างนะครับโดยประมาณว่า
มันเป็นเบาธรรมดา
โอ้ เนาะ
แน่นอนครับประเภทหางนะครับ ทำเวลานะครับตามลงมา
จึง
เตอร์ ซ้ำนี้ละนะครับ290
290นะครับที่ว่าก่อนมาจอน
มึงแง่ที่เล็กน้อยละองศาตำตับตำปวดมาแค่นะครับ